สวัสดีครับผมพ่อหนุ่มพาเพลินวันนี้ผมก็มาเที่ยวทะเลครับวันนี้ก็มากับครอบครัวเหมือนเดิมครับวันนี้ก็มากับคุณพ่อคุณแม่นับตังแม่หลินพี่เปา วันนี้เรามากันที่ชลบุรีเหมือนเดิมวันนี้เราอยู่กันที่รีสอร์ทอะไร
พัทยา
ฮะ
พัทยาพาราไดซ์บีช
ชยา
อยู่ที่พัทยาพัทยาไบบีช
พัชราภาลัย
ครับวันนี้ก็วุ่นวายไม่ได้ถ่ายคลิปเดี๋ยวก่อนอื่นเลยไปดู ห้องดีกว่าครับว่ามันน่าพักหรือเปล่า ครับห้องพักสำหรับเราพักที่นี่คืนละเราจองมาคืนเท่าไหร่
ถ้ามาจองที่เนี่ยคืนละ3,000ผ่าน Agoda คืนละ1,500
ว่าเราจองผ่าน Agoda ห้องละ 1,500 บาทนะครับวันนี้เราก็มานอนแค่คืนเดียวเพราะมาส่งของก็เลยแวะมาเที่ยวนิดนึงวันนี้มันก็วุ่นวายก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเดี๋ยวก็มีตอนถ่ายตอนเล่นน้ำ วันนี้อยากอัดคลิปน้องนับตังเดี๋ยวไปดูน้องนับตังเล่นน้ำกันดีกว่าไปตามมา
มันก็ไม่มีอะไรหรอก
ตามมา ตามมาตามมา เร็ว
มาเร็วๆ
ตามมาตามมา
โอ๊ย พี่กลัวชะมัด
โอเคมือออกนี่ลงมา
ไปไม่เป็นไรแล้วตังเลย
เดี๋ยวลงมา
หาไม่ถึงแล้วลอยแล้ว
<laughs> รอยัง <laughs> กลัวกลัว <laughs> เดี๋ยวเดิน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  นับตังกลัวไหม กลัวไหมคะ นับตังกลัวไหมสนุกไหมลูก วันนี้นับตังมาเล่นน้ำทะเล อ๋อ จะเอ๋ <laughs> นับตังมาเล่นน้ำทะเลที่ ชลบุรี
ไม่ไปใจเหรอ ดูอยู่
มันลึกแล้วลึกแล้วลึกแล้ว <laughs> ลึกแล้วลึกแล้วลึกแล้ว เอาว่ายเร็วว่ายเร็วว่ายเร็ว เป็นไงสนุกไหม
นับตังเอ๋ย นับตังเอ๋ยตังจ๋า
<laughs>
เจ้าหลอก
เอ๊ะ เดี๋ยวเราตั้งมาเดินดิกดูดิกขึ้นเหรอลูก ขึ้นเหรอ ไปห่วงยางสีเขียวไหมพ่อเลยปะ ไปเลย
อย่ามาถึงยังสีเขียวมาให้พี่หน่อย
จังตึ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 ง <laughs> น้ำเข้าจมูกแล้ว ไป ไม่ต้องร้องเอามือเช็ดโอเคมือลูบออก เป็นไงเมื่อกี้ คุณจมน้ำ <laughs> ไปเช็ดหน้าก่อนขึ้นไปเช็ดหน้าก่อนไปขึ้นไปเช็ดหน้ากับย่าก่อนขึ้นไปเช็ดหน้าก่อนไปเช็ดหน้าก่อน เดิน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  ไปเช็ดหน้าก่อนไปเช็ดหน้ากับแม่ก่อน เช็ดหน้าก่อน
มักเล่นต้องอย่าให้ ชอบแล้วอย่าร้อง
เอาห่วงยางมาด้วยห่วงยางมาด้วย ห่วงยางอยู่ไหน เอาไหมห่วงยางไม่เอาเหรอ
ว่ายไปไม่ได้นะ ทำไมมัน
นั่งลงนั่งลงพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เลือกแค่นี้แหละเลือกแค่นี้แหละ
มาลงค่ะ
หนึ่งสอง
นับตังก็คงอยากมาแบบเหมือนกันนะมาลึกๆไม่เป็น
พี่อย่าไปลึกนะ
ฮะ เราถ้าจมลงไปมันหาไม่เจอนะ
อย่าไปลึกอย่าไปลึก
เฮ้ยมันยังไม่ลึกเลยมันยังตื้นๆอยู่เลย
ขวัญมาจมน้ำเมื่อกี้
พี่ก็ลอยนับตังก็ลอย
นับตังมาเล่นน้ำทะเลเป็นครั้งแรก
ครั้งที่สอง
ครั้งแรกเอ้ยตอนนั้นน้องเด็กยังไม่ได้เล่นนี่เล่นน้ำครั้งแรก เล่นนี่เพิ่งจะเคยเล่นครั้งแรก <laughs> เอาตังอายุ ขวบกี่เดือนแล้วเนี่ย
1 เดือนเอง
ขวบ6 เดือน7 เดือนยังเนี่ย
เพิ่งแค่1 ขวบ
ว้าว
พ่อพี่ไม่สามารถไปไหนได้เพราะว่าพี่มีสายคล้องคุ้มกัน
โอ้
พี่ก็สามารถหลับ
<laughs> อ๋อแต่งตัวเซ็กซี่ด้วยเนี่ยเราเนี่ย แต่งตัวเซ็กซี่ด้วยเนี่ย แต่งตัวเซ็กซี่เดี๋ยวเราเนี่ย
สายคล้องพี่ติดกับทราย
เป็นไงเป็นไงสนุกไหม สนุก
แล้วมันก็จะติดอย่างนี้ตลอดกาล
หนาวแล้ว
พี่จะปล่อย
หนาวแล้ว
ไปเราลงไปลึกๆกัน
หนาว
ลึกเลย
หนาวแล้วเหรอเพิ่งลงมาไม่ถึง10 นาทีเลย
หนาวแล้ว เอาหายหนาวแล้วหายหนาวแล้วอุ่นแล้วอุ่นแล้ว
นั่งลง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 ตรงนี้แหละน้ำจะได้ไม่ฟัดที่น้อง นั่งลงนั่งลง
พี่สตาร์เนาะ
ไปแล้วไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ มาลงมา ลงมาสิ ลงมาเอาหนาวเลย <laughs> คือหนาวหนาวลงมา จ้ะเอา นับตัง เป็นไงจ๊ะอ๋อนับตังสนุกไหม อยากเล่นน้ำอีกไหมลูก
อยากเล่นค่ะ
อยากเล่นอีกไหม
แต่เล่นไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปที่อื่นแล้ว
อยากเล่นน้ำอีกไหมลูก อ๋อ ขอบคุณครับ ไป นับตังอร่อยไหมแม่กิน ฮะ เป็นไงคะ รอเคมาไกลๆก็ได้ เป็นไงนับตังอร่อยไหมอร่อยไหมเอ้า
ซอสมะเขือเทศใส่ไข่ไหม มัน ไม่ใช่ซอสแล้ว ปาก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 อยู่ในปากอ้ำอ้ำโอ้ไม่อ้ำแล้วเหรอแปลว่า
อ้ามได้ไง
กินไม่กิน ไม่กิน ไม่กินเอาออกมา
<laughs> แล้วก็แวะมาเที่ยวสวนนงนุช ใช่ไหม
น่าจะ
ฮะ
น่าจะ
ไม่น่าจะละ ว้าวช้าง เฮ้ยช้าง เอาทีละลูกเอาทีละลูก
นั่นเหรอ
ให้
ให้น้องด้วย
เอาของเล่นใส่กระเป๋าเสื้อก่อนซี
นี่ให้น้องด้วย มันบิดยังไงเอา จะให้ยังไงอ่ะ
ให้เนี่ยนั่นแหละนั่นแหละ
เอามือให้น้องด้วยเอามาลูกหนึ่งให้น้องลูกหนึ่งให้น้อง
ให้น้องให้น้องให้น้องเอาตั้ง ให้ช้างระวังระวังเกี่ยวมือระวังเกี่ยวมือ
กลัว
กลัวกลัวกลัว
เอาใส่งวงเขาเดี๋ยวเขาจะเอาไปใส่ตรงหายใจเขาสิ โอ้มันน้อยเกินไปไหมอ่ะแอะ
เขาคงอร่อย มันก็คงเล็กอะนะ
อ่ะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย เอาให้ช้างเอาให้ช้าง เจ็บต่อ
เดี๋ยว ช่วยไม่ได้ค่ะมันเสียว
นั่งดีๆเลย ขยับตรงกลาง บ๊ายบายนับตังค์ไม่ไป อย่าไปอีกได้อยู่ตรงกลางเลยเนี่ย
สารน้องหนาว
เป็นไงตื่นเต้นไหมนั่งช้าง
เสียวมากกว่า
<laughs>
<laughs> กลัวว่ารองเท้าจะหลุด ชม สวน
มีลูกน้อยด้วย ไอ้ลูกน้อยด้วย เฮ้ยเฮ้ยอย่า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  เห็นไหมไม่อยากมากับเราอดนั่งช้างมาตั้งอดนั่งช้าง
แต่แค่โอ้ยป่านนี้ร้องแล้วมั้งก็มา
ตอนนี้ร้องกรีดลั่นแล้ว
<laughs>
กลัวช้าง
ทำไมอยากวิ่งมาหาเราแต่ไม่สนใจช้างอ่ะ มันโยกเยกโยกเยกหวาดเสียว แล้วฉันก็ต้องมาลงคนสุดท้ายเนี่ยนะ
เดี๋ยวถอดลงก่อนอึ๊บเอาเข้ามา
เหมือนกับนารก
อันนี้ไปซื้อกล้วยให้ช้าง ช้าง บายบายนะ <laughs> บายบายน้องหยกน้องหยกน้องหยกไปแล้ว
20 บาทซื้อกล้วยให้ช้างได้หรือ
40 บาทให้น้องหยก
ว่างั้นเหรอ
ใช่ เป็นไงสนุกไหม <laughs> อย่าปล่อยเป็นไงเป็นไงอดขึ้นช้าง ไม่ได้ไม่ได้มันจะกัดเอาไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะไปหาได้ไงเรา อ่ะ เอา อดขึ้นช้างอดขึ้นช้างเปล่าเปล่า เป็นไงแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ไปขึ้นกับพ่อล่ะทำไมเมื่อกี้ร้องไห้ล่ะฮะ ร้องไห้ทำไมเรา ไปไป ไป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  ไปหาแม่หลินดีกว่า
เสียวตกอะทั้งเสียวตกทั้ง ดัง โอ้ยเสียวตก